นี่เจ้ค่ะ กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ ฝนตก วันนี้มาร้านทำเล็บค่ะ จะเป็นร้านเขมร แต่ว่าทำเล็บดีมาก ก็ร้านเป็นกันเองไม่ได้ไฮโซอะไรสำหรับ คนเงินเดือนน้อยเนาะ ก็ไม่ได้ถูกแล้วก็ไม่ได้แพงมากจนที่เราทำไม่ได้ เนาะ นั่นแหละ คือคุ้ม13ก็คือ อยู่ที่นี่เรียกคุ้ม13ก็จะเป็นหนาเหมือนเยาวราชอะ เนาะ เขาเรียกกักเชชินัวอันนี้ร้านทำเล็บ ก็จะเข้ามา นี่เป็นร้านอาหารอยู่ข้างๆแล้วเขาก็ อันนี้คือเวลาคนมาซื้อของเขาก็จะยืนรออยู่ด้านนอก แต่จะมีอันนึงที่จะเอาให้ดูนะคะ คือ ตรงนี้จะเป็นตาบะ เห็นไหมเขาเรียกว่าตาบะ ขายบุหรี่ขาย โลโต้ บ้านเราก็เรียกลอตเตอรี่อะเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะร้านค้าทุกอย่างก็จะมีขาย เดี๋ยวนี้มา ไปร้านนาทำเล็บ รอใครเจ๊ นี่เจ๊ค่ะ ร้านทำเล็บจะอยู่ประมาณนี้อ่านราคานะคะ สระได25 ยูโร สำหรับผู้ชาย18 ยูโร เนาะ เนี่ยค่ะ เข้าร้านต้องใส่หน้ากาก อันนี้จะเป็นร้านเล็กๆนะคะชอบมาเพราะแกทำเล็บดี คนที่เป็นเท่าแก่ เนาะเข้าไปแล้ว จะมีติด อ่ะ Bonjour bonjour ça y est vous finissez <laughs> ça y est bah c'est bien au revoir bonne soirée เนี่ยเข้ามาก็จะอยู่ประมาณเล็กๆเหมือนบ้านเรา เดี๋ยวนะ คือเป็นกันเองมาก <laughs> เป็นกันเองมาก ต้องทำเองแช่เองละ ตอนนี้ก็รอเหมือนบ้านเราค่ะทุกอย่างเหมือนบ้านเราหมดแต่แพงกว่าแค่นั้นเอง นี่ก็จะมี เหมือนบ้านเราสีทาเล็บ อันนี้สำหรับทาเล็บเจล เนาะทาเจล ติดทนนานเหมือนบ้านเราอะค่ะ เหมือนบ้านเราหมด Vous fermez à quelle heure? Pareil. 6 heures, 18 heures.
5 heures, 5 heures demi maximum, nous on a séparé la maison.
Oui. Parce que c'est court de feu.
Oui, c'est ça.
Il y a 18 heures, vous fermez 18 heures aussi. <laughs> C'est pas grave. งัดเลยคุก Oh là là. ลึกเข้าไปลึกเข้าไปลึกเข้าไป ออกมาละออกมาละ เจ็บหลาย ตอนนี้เสร็จแล้วก็ จะกลับบ้านแล้วเนาะ เพราะวันนี้เคอร์ฟิว6 โมง ทุกคนรีบร้อนกลับกันหมด ฮะ อ่ะลืมกระดาษ อ๋อ merci แจ้ แม่ว่า merci แจ้ merci beaucoup เอาว่า bonne soirée อ่ะ โอ้ยวิ่ง ทุกคนก็กลับบ้านกันเร่งรีบมากเลย เพราะว่าเคอร์ฟิว อะไร